คิดถ oh, hmm, oh ึงพ er. ี er Godzilla, so ่มากเลยลูกพอพี him, him, ong, Ho, ่เขาไปเที่ยวกลับมาดูสิดูสีดูสิพอพี่เขาเที่ยวกลับมานอนหาพี่เขาเลยเออเหรอคิดถึงพี่เขามากเลยลูกโอ้ยรักน้องลูกรักน้องเนาะรักน้องนะคะให้น้องให้น้องเล่นหน่อยน้องเล่นหน่อย สู้กันสู้กันอาสู้กันสู้กันอืมเอ๊ะอาอาสู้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 เอาเอ้ยเอาไว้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 เอ้ยพี่เขาร้อนลูกพี่เขาร้อนพี่เขาเหนื่อยเขามาจากข้างนอกไม่เอาไม่เอาเอ่อเบาๆกันนะงวนงวนงวนเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาเอาจริงหรอเอาเอา เงนินเงินเอ้ยเงนินเงินเอ้ยเอ้าขาลูกเงินเอ,อ,อ,อ้ยฮึฮอยู่มีจนะทำน้องแรงนะลูกนะ,ะจะทำน้องแรงนะลูกนะเข้าใจไหมเบาๆนะลูกเงินเงินเบาๆ